อืม ไปได้แม่นั่งก่อน
ม่วนดี ปิกมาก็11
แล้ว
โมงมา5 ทุ่ม
มาทุกคน
ก็ไปวันเด็ก
ติดใจจากวันก่อน
ไป พูดหน่อยจ้ะ
ครับ
วันนี้จึงย้อนกลับมาเอานะจ๊ะ
แอนมาช่วยขาย
วันนั้นสองสาวขาย
วันนี้เรากิน
เนี่ย
เราดื่มกาแฟน้ำส้ม
อ๋อถ้ามันละเอียดแล้วมันก็จะมีเสียง
มันจะแบบเสียง
นี่ มาจ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เชิญกันมาเลย
ตอนเราเนี่ยบอกกัน ขึ้นไปดูครับ
Grind and go take it slow you welcome.
แต่ไม่กินย่างอยู่ข้างกลางนี่ค่ะ
นั่นน่ะ ดีรอบนี่บ่าตู้แตก
อันนี้เจ้าของตีมันเหรอ
ครับ
อันนี้คืออย่างพี่ น้ำร้อน
นี่ครับน้ำเปล่าครับ
อ๋อ ทางเทดีวะ
<laughs>
ดอยพูด
ไม่ไปไหนมา
ไปห้องอะนะ ขึ้นไปตังอำเภอกัลยา
วัดจันทร์นะ
อ๋อ
เลยว่าจันได้ไหมแม่
เลยวัดจันทร์ไปจะออกไปทางปลายบ่เหรอ
อืม
อ๋อ
ไปมาก่อนนะ
ครับ
โอ้หอมขนาดเลย อันนี้ตีจงตีเจ้านี่เป็นของป้าหมดเลยกันครับ
เจ้า
อ๋อ พอดีวันนั้นผมก็มาติดต่อเขา ผมจะมาขายหมึกย่างที่เนี่ย
อ๋อลูกจะมาขายมึงยากก็ไม่แจ้วก็
ครับ บ้านผมอยู่ในซอยสี่กอเนี่ยครับผม ผมกำลังย้ายมาอยู่นี่ครับผม
อืม
ผมแยกการกับ เจนี่ แยกการอยู่ห้องเย็นเนี่ยครับ
ขายปลาหมึก
ครับ
ผู้ขายปลาหมึกนี่ก็เป็นเพื่อนตูนขำใจกันลูก
ใส่นุกอะ
เออ
มูมันอยู่นี่อยู่บ่ ไปอยู่ทางใดแล้วมุมนุก
แม่ก็มาเห็นแล้วนะ
มาป้ามันจะ10 ปีเพื่อ
ร้านไหนครับผม
ร้านปลาหมึกไหน
ร้านตะไดครับ
ห้องเย็นนะ
ห้องเรียนตรง
ไก่ฟัง
ฮะ ห้องเย็นไหนก็
ห้องเย็นในเนี่ย
รถสีม่วง
เพื่อนผมสมัยก่อนละ
อ๋อบ่มีละบ่มีละ
หมู่กับคน
เพื่อนละออนนี่เขา
กับคนใต้หน่อย
ชื่ออย่างก็
กินนุก
นุก เดี๋ยวผมลองถามอาจารย์มาก่อน
สมัย ม.ต้นแล้วก็เปลี่ยน
สมัยก่อนเขาเรียนหนังสือด้วยกัน
อ๋อ
หายไปทางใดแล้วมั่ว
ผมก็กำลังมาอยู่กับเจ้เขานี่ได้ปีสองปีนี่ครับ
มีชีวิตอยู่ก็โม่ของมัน
เดี๋ยวลูกตัวนี้ตัวน้อยเนี่ยขัดใจทำมา ถ้าออกมาอย่างแม่เนี่ยห้ามตันละเบ้ย
<laughs> ครับผมก็คิดย่านนะแม่
แม่รับมีสมบัติเก่าไว้ให้ลูกๆนี่
บ้าน บ้านผมตั้งบ้านผมตั้งญาติพี่น้องผมเขาก็สอนให้ทำมาหากินตั้งแต่ละออนพู้นนะครับผมก็ทำงานไปตัวเรียนไปตัวตั้งแต่ เรียนปวชยันจบอะผมอะ
ไอ้มุมนี่ก็ฮักทำมาหากินกันเนี่ย
ทำงานไปตัวเรียนไปตัว
ลูกบ้าแม่เนี่ย
แค่ได้อย่างก็เก็บตังค์ซื้อเอาคนเดียวเอาแต่ก่อนน่ะเรียนอยู่ไอ้เทคนิคเนี่ยเลิกโรงเรียน4 โมงเนาะ4 โมงถึง5 ทุ่มอะผมไปอยู่โรงเลยปุ่น บางวันก็ไปแบบว่าจะได้เป็นฮับเหมา
ลูกแม่แบบคอยตู้ของใคร
อืม
ไม่ได้อันตั้งญาติผมเขาก็เป็นคนมั่งคนมีเหมือนกันนะแต่เขาจะมาสอนตามใจละออน เขาบอกว่าอยากได้อะไรให้หาเอง
อืม
ทำงานเก็บตังค์หาเองแล้วมึงจะรู้รสชาติชีวิตว่าการใช้เงินน่ะมันลำบากแค่ไหนกว่าจะได้มาแต่ละบาทละสตางค์อ่ะ
อันนี้มันทำกันแต่มันทำแบบปัจจัยยัง โหโหอย่างนั้นแหละแม่เขาเป็นผู้ไปเก่า
ปิดเทอม
โอ้เก็บนงเก็บหนีอันครับหมวกกันน็อกไหลเก็บหนีร้อยละสาผมเนี่ยมาหมดอ่ะ
โอ้แต่ละโหดมาก
<laughs>
อ่า
แต่ก่อนผมอยู่ลำปางผมมีอันลูกพี่เป็น เป็นอันนี้อ่ะ
เสีย
เออเก็บหนี้คือเลิกโรงเรียนไหมนะปืนคนบอกคนบอกเลย
โอ้ยแม่ม
อืม
แต่ผมเอาผมเอาผมพกผมเปื่อนผมพกวุ้น แต่บาร์ฮะนะเปื่อนผมอ่ะยิงแต่เลยน่ะ
ลูกอย่าไปข้างนอก
แต่ผมมาเนี้ยผมทำมาทำโม
กรรมกรรมไม่จริงนะแม่บอกว่า ลูกอีแม่นี่
ครับแค่นี้ก่อนนะครับผม
ตูนดาวตูน